สมาร์ทโฟนรุ่น Edge ของ Samsung อาจจะหายไปจากตลาดในอนาคต ข่าวนี้อาจจะทำให้ผู้ใช้งานที่ชื่นชอบการออกแบบที่บางและเบาๆของรุ่น Edge ผิดหวัง แต่ดูเหมือนว่า Samsung กำลังเตรียมยกเลิกการผลิต Galaxy S26 Edge แล้ว ซึ่งเป็นข่าวที่น่าสนใจและน่าสงสัยในขณะเดียวกัน และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนพลาดที่จะได้ยิน แม้ว่า Samsung จะเคยนำเสนอสมาร์ทโฟนรุ่น Edge ที่บางและเบาๆมาแซงหน้า Apple ในอดีต แต่ดูเหมือนว่าการตอบรับจากตลาดไม่ดีเท่าที่คาดหวัง ซึ่งทำให้ Samsung ต้องพิจารณายกเลิกรุ่นนี้ออกจากบรรทัดผลิตภัณฑ์ของพวกเขา สำนักข่าวนูสพิมพ์จากเกาหลีใต้ได้รายงานว่า Samsung กำลังเตรียมยุติการผลิตสมาร์ทโฟน Edge Series หลังจากที่สต็อกของ S25 Edge หมดลงแม้ว่าข่าวนี้จะยังไม่แน่นอน แต่มันก็บ่งบอกว่า Samsung ได้พัฒนา S26 Edge เสร็จสิ้นแล้ว แต่อาจจะไม่เปิดตัวในฐานะ Edge Series อีกต่อไป ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจและน่าสงสัยในขณะเดียวกัน และนี่คือส่วนที่น่าสนใจข้อมูลจาก Hana Investment Security ชี้ให้เห็นว่ายอดจัดส่งของ S25 Edge ในเดือนสิงหาคมอยู่ที่เพียง 1.31 ล้านเครื่องเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ เช่น Galaxy S25 8.28 ล้านเครื่อง S25 5.05 ล้านเครื่อง และ S25 Ultra 12.18 ล้านเครื่อง ก็เห็นได้ชัดว่ายอดขายของ S25 Edge ต่ำกว่ามาก ซึ่งอาจเป็นเหตุผลหลักที่ Samsung ตัดสินใจยกเลิกรุ่นนี้ แต่คำถามที่น่าสนใจคือทำไมผู้บริโภคจึงไม่สนใจ S25 Edge เท่าที่คาดหวัง คำตอบอาจจะมาจากการออกแบบที่ไม่ได้รับการตอบรับจากผู้ใช้งาน หรือราคาที่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่ได้รับ ซึ่งเป็นจุดที่ Samsung ควรพิจารณาและปรับปรุงในอนาคต ดังนั้นใน Galaxy S26 Series ที่จะมาถัดไปอาจจะเหลือเพียง Galaxy S26 Pro S26 และ S26 Ultra เท่านั้น ซึ่งเป็นข่าวที่น่าผิดหวังสำหรับผู้ชื่นชอบรุ่น Edge แต่ก็เป็นโอกาสที่ Samsung จะพัฒนารุ่นใหม่ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้งานมากขึ้นในอนาคต ที่มา GSM Arena https://www.gsmarena.com/samsung_portaleconstruct26_new-69935.php News พิมพ์ https://m.newspim.com/news/view/20251016000725